พี่หมูคะจุดตรงนี้นี่
เออ
เขาเรียกว่าเป็นจุดไหนนะคะ
จุดตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเขตรักษาป่าเขาแผงม้าครับ
ค่ะ
คือบริเวณตรงนี้อาจจะเป็นจุด ดูกระทิงที่ดีที่สุด
พี่หมูเดินมาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
จุดหนึ่งครับของโคราชเรานี่แหละ
ค่ะ
หรือว่าในประเทศไทยก็ยังได้เลย
ค่ะ
ยังว่าได้เลย
เป็นจุดดูกระทิงที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับสามารถเห็นได้ตลอดทั้งปีนั่นแหละ
ตอนนี้นี่ที่พี่หมูบอกประชากรกระทิงถ้าอยู่ในป่านี่มีอยู่กี่ตัวนะคะ
ประชากรนะครับถ้านับประชากรจริงๆเนี่ยมัน เขาเมื่อ3 ปีที่แล้วเขานับได้ประมาณ250ตัว
ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่หรอกผมว่าน่าจะ300บวกครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราสังเกตจากอะไรรู้ไหมสังเกตจากลูกกระทิงที่มันเห็นลูกแดงทุกวันนะครับ
ค่ะ
เพราะคำว่าลูกแดงก็หมายถึงว่ากระทิงมันเกิดใหม่อายุประมาณไม่เกิน1 เดือนนะครับ
ค่ะ
นั่นแหละเราจะมองได้ว่ามันบวกขึ้นบวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเยอะเลย
ใช่ครับ
กลุ่มนี้ที่เราเห็นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งในป่านั้นพี่หมูบอกว่าก็มีอีก
ใช่ มีครับมี
กลุ่มใหญ่เลย
ใช่ครับ
นี่ช่วงเวลาตอนนี้ก็ 4:30 กำลังจะ 5 โมงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เขาออกมา
ใช่ครับเป็นเวลาหากินของเขา
ค่ะ
ช่วงระหว่างช่วง ประมาณเอาบ่าย 3ลงมาจนถึงค่ำมืด ค่ำมืดแล้วก็เลยไปถึงพรุ่งนี้เช้าประมาณสัก2 โมงอ่ะ2 โมงเขาจะเริ่มทยอยกลับเข้าป่าแล้วทีนี้
ค่ะ
กลับเข้าป่าหลับนอนแล้วก็ บ่าย 3ไม่ก็วนออกมากินหญ้าแล้วก็กินน้ำ เนี่ยครับมันจะมีทุ่งหญ้าแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ
ตรงจุดชมวิวของ ที่เขาเรียกว่าจุดชมวิวอะไรนะคะที่เราขึ้นรถกัน
จุดชมวิวจุดสกัดเขาสูงเขตรักษาป่าเขาแผงม้านี่แหละ
จุดสกัดเขาสูงตรงนั้นเนี่ยก็มีลานกางเต็นท์ด้วยซึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
คนก็มาเสาร์อาทิตย์เต็มเลย
สามารถ ครับสามารถมากางเต็นท์ได้ครับ
ค่ะก็ได้เห็น อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ครับ หนึ่งมากางเต็นท์ได้ก็ได้ชมวิวแล้วก็ดูกระทิงตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
โหนี่เขาก็ ชินกับคนไหมคะเนี่ยกระทิงพวกนี้
ถือว่าชินอยู่นะครับแต่ว่าเขาเว้นระยะห่างอยู่
ค่ะ
ถ้าเนี่ยยังมีแสงสว่างอยู่ผมจะเว้นให้ระยะประมาณเนี่ยประมาณ100 เมตรเอ้า ผมตีให้ประมาณ100 เมตรแต่ถ้าค่ำเข้ามาแล้วนี่เขาจะเริ่มไม่กลัวแล้วทีนี้เขาก็ออกมาข้างนอก
ถ้าค่ำแล้วเริ่มไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะเริ่มใกล้
มาเรื่อยๆ เริ่มไม่กลัวเขาแล้วเพราะว่าเขาพฤติกรรมเขาจะออกไปข้างนอกไปหากินข้างนอกนะครับ
ค่ะแต่เราก็เห็นตรงที่แปลงไร่
อาจจะ ใช่
สวนของชาวบ้านข้างนอกนะคะเขาก็
ใช่ใช่
กั้นลวดเหมือนกันแล้วก็มีขนำอยู่เป็นระยะระยะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่นั่นแหละก็คือ
แสดงว่าก็
กั้นเขากั้นกระทิงนี่แหละ
รั้วก็บางครั้งก็เอาไม่อยู่
ก็ ไม่เอาอยู่ไม่อยู่ครับ
ค่ะที่นี่มีสัตว์ป่าชนิดอื่นนอกจากกระทิงไหมคะ
นอกจากกระทิงก็มีหลายชนิดอยู่นะอยู่ในป่าแต่ว่าการปรากฏตัวมันจะไม่เหมือนกระทิง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเห็นตอนกลางคืนอย่างเช่นพวกเก้งพวกกวางอะไรอย่างเงี้ยครับพวกหมี ช้างอะไรอย่างเนี้ย เห็นตอนกลางคืนจะเป็นส่วนใหญ่กลางวันจะไม่ค่อยเห็นมันหรอก
ที่เราเห็นกระทิงเพราะว่าประชากรมันน่าจะเยอะด้วยแหละ
ใช่ครับ
อื้อฮือ มีสัตว์ผู้ล่าที่สูงกว่ากระทิงไหมคะ
ผู้ล่าสูงสุดอ่ะ ผู้ล่าสูงสุดของกระทิงอ่ะน่าจะเป็นหมาในครับ
อืม
เมื่อก่อนเคยเห็นหมาในเยอะอยู่ประมาณ20-30ตัวฝูงหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
ค่ะ แล้วพวก
ไม่เจอ
เสือโคร่งหรือพวกอะไรพวกนั้นไม่มีแถวนี้ใช่ไหมคะ
ยัง ไม่มีครับเสือไม่มี ครับ เพราะว่าเขาแผงม้าเป็นพื้นที่ติดเขาใหญ่เป็นติ่งหนึ่งของเขาใหญ่ครับ5,000 ไร่
ค่ะ
เขาใหญ่ก็ไม่มีเสือไม่มีละ
ค่ะ
ก็เลย ผู้ล่าที่มันสูงสุดเสือโคร่งเลยไม่มีละ
ก็จะกลายเป็นล่าเป็นฝูงอย่างหมาในแต่พี่หมูก็บอกว่าไม่เห็นแล้วเหมือนกันช่วงนี้
เหลือแต่หมาใน เหลือแต่หมาในครับ ไม่เห็นแล้วครับก็ไม่เห็นนานแล้ว
ผู้ล่าสูงสุดของกระทิงก็จะกลายเป็นมนุษย์นี่แหละ
ใช่
<chuckles> นี่เรายังเห็นยังน้อยนะคะปกติจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
ยังน้อยยังน้อยอยู่ เยอะเยอะเมื่อวานนี้ก็ประมาณ50อะครับ50ต้องรอค่ำๆเขาจะค่อยทยอยมารวมฝูงกันครับอันนี้เขาอาจจะแยกกันอยู่
ค่ะ
ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ ใช่ครับเวลาเรามาดูใกล้เห็นไหมสังเกต เราจะแยกว่าตัวเมียตัวผู้เป็นยังไงตัวลูกเล็กเด็กแดงเป็นยังไง
ตัวเมียตัวผู้เป็นไงคะ
ตัวเมียสังเกตไหมสังเกตเห็นไหมครับที่มัน มีไอ้ขนคอนะครับ
อยู่หน้าอกค่ะ
อันนี้ตัวเมียครับเนี่ยเห็นไหมที่เรามองไปมันขน
ถ้ามีขน ที่หน้าอกนั่นคือตัวเมีย
ใช่ครับเป็นตัวเมียครับ
ตัวที่อยู่
แต่ตัวผู้มันจะบึก
ใกล้สุดเลย
มัน มันจะเป็นเหนียงหย่อนหย่อนยานๆครับ
ไม่มีขน
ไม่มีขนครับ
ค่ะ
ลูกเล็กเด็กแดงก็จะแดงๆแต่ว่าตอนนี้มันยังออกมายังไม่หมด ลูกอายุยังไม่ถึง1 เดือนนะครับจะแดง
นี่นี่เดินออกมาจาก มุมป่าในนี้นะคะ
ๆเดี๋ยวได้ดูนะ อืม
ในรูต้นไม้นี่หันหน้ามามอง
อืม ตัวเมียตัวเมียครับตัวนี้ตัวเมีย
ที่เพิ่งเดินออกมานั้นก็ตัวเมีย
ใช่ครับตัวเมีย
อ๋อจะสังเกตง่ายเลย
สังเกตยังเขาก็ได้เขาจะเล็กครับถ้าตัวผู้เขามันจะหนาแล้วก็ ใหญ่กว่านี้ครับ
ค่ะ
สังเกตง่ายๆเลย
โอ้ลูกเล็กๆนี่เพียบเลย
วงเขาจะแคบไอ้ตัวเมียครับวงเขามันจะแคบตัวผู้เขามันจะกว้างกว่านี้
แต่แถวนี้รอบๆเขาแผงม้านี่ก็ไม่ค่อยมีชาวบ้านที่ทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวฝูงวัวอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ
ไม่มีถ้ามีก็ห่างไปเป็น น่าจะหลายกิโลอยู่ครับ
อา
4-5 กิโลครับ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแค่ทำพืชไร่
ใช่ครับปลูกพืชไร่
ปลูกพืชไร่กันที่เราเห็นนี่ตัวเมียหมดเลยเนี่ยมีขนที่หน้าอก
ครับ
ออกลูกกันเก่งเลยนะคะ
<laughs>
เพราะไม่มีสัตว์ที่มาล่า
เออใช่ครับ
โอ้ออกกันมาจากป่า
อ่า อ่ากำลังถอยออกมา
เรื่อยๆ
นี่ตัวเมียนำออกมา
ค่ะ
ตัวผู้ยังไม่มาครับ
ตัวเมียจะเป็นผู้นำฝูงค่ะ
ตัวผู้ส่วนใหญ่จะตามหลังฝูงมากกว่า
ค่ะ แล้วพื้นที่หากินเขาเพียงพอไหมอะคะพี่หมู
พื้นที่หากินเหรอ เออ
เพราะประชากรมันเหมือนเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ ตามที่ดูพฤติกรรมของกระทิงครับปกติถ้ามืดมืดปุ๊บใช่ไหมเขาจะเดินทุ่งออกไปข้างนอกรัศมีประมาณสัก2 กิโล
ค่ะ
จากจุดนี้ไป วนกินเนี่ยจนถึงเช้าตี 5เขาจะกลับมา
อืม
อันนี้ พฤติกรรมเขาคือเขาชอบเดินเดินไกลๆเดินทางไกลมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ไปหากินพืชที่มันอาจจะไม่ใช่หญ้าไม่ใช่อะไรนะ
ค่ะ
อาจจะไปกินมันกินข้าวโพดชาวบ้านติดใจแล้วก็ เที่ยวไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้แหละ เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วจากธรรมชาติครับ
ค่ะ
อืม ต้องรอสักพักหนึ่งนะตัวผู้ถึงจะออกมาครับ ผมว่าฝูงนั้นมันน่าจะเมื่อกลางวันเนี่ยผมพาเขาไปดูโป่งนะข้างในเนี่ย
ค่ะ
ฝูงใหญ่อยู่ต้องมีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ไหม
อ๋อมีโป่งข้างในด้วยเหรอคะ
ไปทำโป่งดูพื้นที่ทำโป่งให้คนที่มาทำกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
พอดีก็ได้เห็นอยู่ เห็นฝูงใหญ่อยู่
ใกล้ๆเลย ใกล้มาก โป่งนี่หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่เราเป็นคนไปทำเอาไว้ให้ใช่ไหมคะ
โป่งใช่ครับเป็นโป่งเทียมนะครับเป็นโป่งเทียมไม่ใช่โป่งที่เกิดจากธรรมชาติ
โป่งเทียม แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเวลามาแล้วจะมองเห็น
โป่งเทียม ใช่ครับก็บางทีอะสมมติว่ากระทิงมันต้องการกินดินกินเกลือแร่ใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
มันจะไปห้อมล้อมกันอยู่ที่โป่งแหละจุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เวลามองมาจากข้างบนจะได้เห็นว่า กระทิงเป็นฝูงกำลังกินโป่งอยู่อะไรอย่างประมาณนี้ครับ หรือว่า เอ่อ ปกติกระทิงมันจะกินแต่พืชใช่ไหม
ค่ะ
มันจะหาเกลือแร่ที่มันจะไปเสริมหนังกระดูกมันไม่มีมันต้องจำเป็นที่จะไปกินโป่ง เราถึงได้คอยเสริมโป่งเทียมให้มัน ในพื้นที่ของมันก็มีเยอะอยู่โป่งเนี่ย นี่แหละ
เราทำโป่งเทียมเอาไว้หลายจุดมากไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็มีหลายจุดครับ
มีแต่ตัวเมีย
ว่าไงเนาะทีมนั้นน่ะ ถ่ายรูปพอยัง <laughs>
ข้างขวานี่เป็นพื้นที่
พื้นที่อนุรักษ์ครับ
ของ รัฐนะคะ
ใช่ครับ
ข้างซ้ายเป็นพื้นที่เอกชน
ชุมชน <laughs> ใช่
ชุมชน
อนุรักษ์ชุมชน
กั้นด้วยถนนแค่
การในถนนประมาณสัก
เส้นเดียว
8 เมตร
8 เมตรเองอะ
<laughs>
นี่ แล้วเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยรถเขามาจอดถ่ายภาพเหมือนกันนี่ก็แสดงว่าเขามาจากพื้นที่ของเอกชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาก็นั่งเข้ามาใกล้ๆถ่ายได้เหมือนกัน
บางทีเขาก็ ถ่ายรูป ครับ <laughs> บางทีเขาเข้ามาบางทีเขาไม่อยากบอกเขาเออคุณมาทางนี้เราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
บางทีมันจะใช้คำรุนแรงเกินไปบางทีก็ให้โอกาสเขาว่าเออคนตั้งใจมาดูกระทิงมันก็มีหลายรูปแบบ ถ้าตั้งใจมาดูจริงๆก็ อย่าว่ากันเถอะ
ค่ะ
มุมนี้มุมข้างบนมันมีกระทิงไหมเนาะ
พี่หมูเคยเห็นตัวใหญ่แบบ ใหญ่แบบพ่อพันธุ์ใหญ่สุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่สุดๆไหม
เคยเห็นไหม
ผมว่าตัวใหญ่สุดมันก็ ประมาณเดียวกันหมดนะ
เหรอคะอย่างนี้ที่เราเห็นนี่คือใหญ่อะ
มันใหญ่แบบใหญ่จริงจังเนี่ยไม่มีครับไม่มี
ใหญ่แบบรูปปั้นอะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีอะไรมันเกินแล้ว
<laughs>
เขาปั้นมาเกิน
หนูอยากเห็นแบบใหญ่แบบรูปปั้น
ปั้นมาเกินแล้วนะครับ มันสูงอะไม่เกิน202 เมตรหรอกผมว่าประมาณ180 190นี่เอง แต่มันจะบึก
บึกมัดกล้ามเนื้อมันจะขึ้นนะคะ
อืมใช่ครับกล้ามเนื้อมันจะขึ้นเยอะ อืมมีจุดนี้ข้างหน้ามันมีอีกไหมเนาะ ช่วงนี้มันยังกลัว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 พวกเราอยู่ แต่ก็ดีผมว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เรามาอย่างนี้
ค่ะ
อย่างน้อยก็ช่วยกันกระทิงไม่ให้ออกนอกพื้นที่ไง
อ๋อ
เออถือว่า
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันได้ดีอยู่ เป็นการกันไม่ให้กระทิงออกไปข้างนอกไปรบกวนชาวบ้านได้ดี
แต่ถ้ามืดมืดค่ำๆแล้วก็อาจจะกันไม่อยู่ใช่ไหม
นั่นดี ใช่ครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เป็นชุดสายตรวจที่เราจะทำหน้าที่ต่อไปครับตรงนั้น
ค่ะ
เออ
แล้วปกติเจ้าหน้าที่นี่ลาดตระเวนตอนกลางคืนไหมคะ
ใช่ครับลาดตระเวนตอนกลางคืนมันมีอยู่นะครับมันมีอยู่7 คน ทุกคืนนะครับมีอยู่แต่มันอยู่ไกลนะ
อ๋อ อยู่ข้างใน
อืมครอบครัว
เข้าโฟแล้วนะคะ
ไปพาไปดู ข้างบนมันมีอะไรไหม
ค่ะ
น่าจะมีอยู่แต่มันอยู่ไกลอยู่นะ
อืมไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ป่า
<laughs>
นู่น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 เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็อีแก๊งนี้เหมือนกันก็จะเดินออกมาเจอกันตรงนี้ใช่ไหมคะตรงที่โล่งอ๋อ
ใช่ครับใช่เดี๋ ยวออกมาเจอ
โอเคโอเคเห็นแล้ว
<laughs> เริ่มมันแล้วเด็ก
เท่ตรงทางที่ต้องใช้โฟร์วิวเนี่ยนะคะ
ๆอืม
ถ้าฝนตกหนัก ขึ้นไม่ได้
อ่ะครับ อ้าวอะไรกันเนาะ
โอ้มันใกล้มาก
นี่มองตรงนี้ไม่เห็นหรอกครับเดี๋ยว
กั้นแค่ประตูที่
มองไม่เห็นแล้วเราต้องไปดูอีกมุม
ทำเอาไว้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ไม่เห็นแล้ว
นี่ค่ะพี่หมูพามาอีกหนึ่งจุดนะคะจุดนี้ไคลแม็กซ์เลย นอนอยู่เป็นฝูงใหญ่
นะ
เท่มาก
เข้ามุมนี้ก็ได้ไหมเดี๋ยวค่อยเซลฟี่กัน ให้น้องเขาถ่ายนี่กัน
และที่เห็นมันมารวมตัว นอนนอนเคี้ยวเอื้องกันอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือเป็นเหมือนห้วงเวลาของการรวมตัวกันค่ะ ตอนนี้รวมตัวอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะแต่พอพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเดินออกมาข้างนอกค่ะ ตรงไหนกั้นไม่อยู่ก็จะเข้าสู่ชุมชนนะคะ จึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องคอยลาดตระเวนอยู่รอบๆพื้นที่เสี่ยงที่ จะเป็นจุดที่กระทิงออกมาค่ะจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช่นกันเนี่ยมารวมตัวกันอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ใกล้ถนนเพียงแค่ระยะทาง ไม่กี่เมตรเองค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดที่เชงยืนอยู่นี้นะคะก็เป็นจุดที่สูงที่สุดที่จะเห็นวิวโดยรอบเลยนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ที่เราเห็นว่าเป็นรีสอร์ทที่พักนี่นะคะเมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านนี่แหละค่ะเป็นแปลงข้าวโพดนะคะแต่วันเวลาเปลี่ยนไปนะคะตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปรับเปลี่ยนเป็นที่พักรีสอร์ทต่างๆนะคะ ในขณะที่พอมองขึ้นไปบนเนินนั้นเห็นจุดดำๆนะคะนั่นก็คือฝูงกระทิงที่เราเพิ่งไปดูกันมาเมื่อสักครู่นั่นเอง พอกลางคืนแล้วเนี่ย มันก็สามารถออกมาได้จากแนวรั้วที่เจ้าหน้าที่ทำไว้นะคะซึ่งมันก็ ชำรุด ผุพังไปบ้างไม่สามารถกันอยู่ได้ถ้าจะเอาจริงๆแล้วนะคะ พื้นที่ของที่เป็นรีสอร์ทหรือที่พักที่เขามาทำอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะเขาก็ต้องทำแนวรั้ว2ชั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันกระทิงที่อาจจะหลุดมาได้ในตอนกลางคืนนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าฝูงจะเดินมา ทิศทางไหนบ้างเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นแบบ พื้นที่เขาแผงม้าเนี่ยค่ะในปัจจุบันนะ 2568 ที่ เปลี่ยนไปนะคะจากพื้นที่ที่เคยทำกินของชาวบ้านสู่พื้นที่รีสอร์ทแล้วก็ใกล้ชิดกับฝูงกระทิงเขาแผงม้าค่ะ
จำได้ไหมเรามาจากไหนเนี่ย ใกล้ถึงยัง
จำ ไม่ได้แล้วค่ะ
น้องๆ กี่คนเนี่ยเราใกล้ถึง ใกล้ไหม โอ้โอเคแสดงว่าจำได้
โอ้โฮ